ค่ะ สวัสดีค่ะ อินโก PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเวล PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมา PiXXiE ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะทุกคน เป็นการเริ่มโชว์ที่เด็ดแบบ
สนุกสุดเหวี่ยง
สุดยอด
เป็นไงเมื่อกี้มีใครเต้นมูเตลูได้บ้างคะ เห็นมีคนเต้นตามกันได้เยอะเลย โอ้วันนี้มีชาวจีนด้วยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ 我爱你นะ
อ่ะ
โอ้เขาเขาเขามีป้ายมาด้วย
โอ้ใครแปลให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เอาเป็นว่าชื่อนะคะ I love you ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้เลย
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าเราพูดถึงเพลงต่อไปกันดีกว่า เราพูดมายืดเยื้อกันนานมากละ
เพลงต่อไปเนี่ยก็คือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเป็นการแบบว่าแนะนำตัวเองใช่ไหมแนะนำตัวเองไปแต่ว่า
ใช่ครับยังไงคะ
เหมือนเป็นการเดบิวต์
อ่ะ
เพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ยเราจะโยงเข้าเพลงเดบิวต์ของพวกเรา
ได้ครับหนู
เฮ้ย
มีใครรู้หรือเปล่าคะว่าเพลงเดบิวต์ของเราเนี่ยมีชื่อเพลงว่าอะไร อะไรนะคะร้องได้ไหมคะ
ร้องได้
ช่วย
ช่วยร้องเสียงดัง ๆ ได้ไหมคะ ได้โอเค
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
Miss you miss you have fun แล้วมันก็ยิ่งเบื่อบอกรักอยู่ได้เธอรู้ไหมมันเหนื่อยพอซาพอซาไม่ต้อง take care กันเรื่อยก็ฉันมันไม่ค่อยเหมือนใคร ใจทุกอย่างว่าไป แต่ทุกอย่างว่าไปที่ทำอย่างนี้กับคนอื่นและแค่ก็รักเธอใช่ไหม รักให้ฉันดูและฉันจะไม่รักเองให้ดูมาจีบอย่างนี้มัน old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้เดี๋ยวฉันนะเจ็บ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  ฉันนะเจ็บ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  ยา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  เสียกะไม่ใช่กับปานะว่าแต่เขาเป็นในตามันไม่ออกพราดาแต่มารยาทฉันก็คงจะรักนะแต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะรักรักใครแต่ก็คิดว่าต้องทำอะไรยากยากความเป็นจริงที่ฉันต้องการนั้นมันง่ายมากแค่จะเป็นคนธรรมดาที่น่ารักก็ไม่แน่บางทีฉันอาจจะรักฉันต้องการแค่จริงจริงอยู่ข้างฉันว่าฉันต้องการจริงเถียงมั่งบ่นมั่งเตือนมั่งไม่ยอมมั่งแต่จะ more interesting
ไม่ต้องโน่นนี่มาพูดจะ ใจต้องสปอยเลยเชื่อเธอจริงใจถ้าเธอรักฉันก็รักเองไม่นี่จะตายเวลาพูดรักก็ไม่ต้องรักเธอได้ไม่จะฟัง มาจีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้เชื่อฉันนะเจ็บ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  เพราะฉันน่ะเจ็บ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  Yeah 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 ต้องมาบอกรักอะไรมากมาย Big Mountain มาเธอทำให้ฉันเห็นเองได้ไหม อย่าให้ดอกไม้เดี๋ยวฉันมา Yeah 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 เพราะฉันน่ะเจ็บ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  Yeah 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 yeah.